เอาล่ะครับทุกคนก่อนที่เราจะไปพบกับอามันที่จะเปลี่ยนชีวิตของเราไปตลอดกาลขอเชิญชวนทุกท่าน ร่วมกันกล่าวคำว่า อัลลอฮุมมาซอลลีอะลามุฮัมมัด เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ชีวิต และเปิดทางสู่ความสำเร็จกันนะครับ พี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับ วันนี้ผมอยากจะมาแบ่งปันความรู้และประสบการณ์เกี่ยวกับอามันดึงดูดทรัพย์ที่ทรงพลังที่สุด ที่ได้ถูกกล่าวไว้ในอัลกุรอาน ซึ่งเป็นคัมภีร์ศักดิ์สิทธิ์ที่นำทางชีวิตของเราชาวมุสลิมทุกคนอามันเหล่านี้ ไม่ได้เป็นเพียงแค่การท่องจำบทสวด หรือการทำพิธีกรรมต่างๆ เท่านั้นแต่เป็นการเปลี่ยนแปลงจิตใจ และพฤติกรรมของเราให้สอดคล้องกับคำสอนของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพื่อให้เราเป็นผู้ที่คู่ควรกับความเมตตา และความช่วยเหลือจากพระองค์การแสวงหาความร่ำรวย และความสำเร็จในชีวิตไม่ใช่เรื่องที่ผิดบาปตราบใดที่เรายังคงยึดมั่นในหลักการของศาสนาอิสลาม และใช้ทรัพย์สินที่เราได้รับมาในการทำความดีและช่วยเหลือผู้อื่น อัลลอฮ์ทรงสัญญาว่าจะประทานความช่วยเหลือแก่ผู้ที่ศรัทธาและกระทำความดี ดังนั้นจงอย่าท้อแท้และสิ้นหวังหากท่านกำลังเผชิญกับความยากลำบากทางการเงิน เพราะอัลลอฮ์ทรงอยู่กับท่านเสมอ จงหมั่นขอพรและทำอามันที่ดีเพื่อให้พระองค์ทรงประทานความเมตตาและความช่วยเหลือแก่ท่าน อามันแรกที่ผมอยากจะแนะนำคือการอ่านซูเราะห์อันวากีอะห์เป็นประจำทุกวัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังละหมาดอัสรีซูเราะห์นี้เป็นซูเราะห์ที่กล่าวถึงวันกิยามะห์และความยิ่งใหญ่ของอัลลอฮ์การอ่านซูเราะห์นี้จะช่วยให้เราตระหนักถึงความสำคัญของการเตรียมตัวสำหรับวันแห่งการตัดสิน และยังเป็นอามันที่ช่วยดึงดูดความร่ำรวยและโชคลาภอีกด้วยนอกจากนี้การบริจาคทานเป็นประจำก็เป็นอีกหนึ่งอามันที่สำคัญที่ช่วยเปิดทางสู่ความร่ำรวยการบริจาคทานไม่ได้หมายถึงการให้เงินทองเพียงอย่างเดียว แต่ยังรวมถึงการช่วยเหลือผู้อื่นด้วยแรงกาย ยอแรงใจและสติปัญญาการบริจาคทานจะช่วยขจัดความตระหนี่ถี่เหนียวออกจากจิตใจของเรา และยังเป็นการแสดงความขอบคุณต่ออัลลอฮ์สำหรับความเมตตาที่พระองค์ทรงประทานให้แก่เราการทำความดีต่อพ่อแม่ก็เป็นอีกหนึ่งอามันที่สำคัญ ที่ไม่ควรมองข้ามการดูแลพ่อแม่ และทำให้ท่านมีความสุขจะช่วยให้ชีวิตของเราเจริญรุ่งเรือง และประสบความสำเร็จในทุกด้าน นอกจากอามันที่กล่าวมาข้างต้นแล้ว การรักษาความสะอาดก็เป็นสิ่งสำคัญ ที่ไม่ควรมองข้ามความสะอาด เป็นส่วนหนึ่งของความศรัทธาและเป็นสิ่งที่อัลลอฮ์ทรงรัก ดังนั้นจงรักษาความสะอาดของร่างกายเสื้อผ้าที่อยู่อาศัย และสถานที่ทำงานของเราการรักษาความสะอาด จะช่วยให้เรามีสุขภาพที่ดีและยังช่วยดึงดูดความร่ำรวย และโชคลาภอีก ด้วยการละหมาดตรงเวลาเป็นอีกหนึ่งอามันที่สำคัญ ที่ไม่ควรละเลยการละหมาด เป็นการแสดงความเคารพ และความภักดีต่ออัลลอฮ์และยังเป็นเวลาที่เราได้ใกล้ชิดกับพระองค์มากที่สุด การละหมาดตรงเวลาจะช่วยให้เรามีสติสัมปชัญญะและมีสมาธิในการทำงาน และยังช่วยให้เราได้รับความช่วยเหลือจากอัลลอฮ์ในทุกด้านของชีวิต การอ่านอัลกุรอาน และทำความเข้าใจความหมายของอัลกุรอานก็เป็นอีกหนึ่งอามันที่สำคัญ ที่ไม่ควรมองข้ามการอ่านอัลกุรอานจะช่วยให้เราได้รับความรู้และปัญญาจากอัลลอฮ์และยังช่วยให้เราเข้าใจถึงเป้าหมาย และความหมายของชีวิต พี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับจงจำไว้ว่าความร่ำรวยที่แท้จริง ไม่ได้อยู่ที่จำนวนเงินที่เรามีแต่อยู่ที่ความสุข และความสงบ ในจิตใจที่เราได้รับจากอัลลอฮ์จงใช้ทรัพย์สินที่เราได้รับมาในการทำความดีและช่วยเหลือผู้อื่น เพื่อให้เราเป็นผู้ที่คู่ควรกับความเมตตาและความช่วยเหลือจากพระองค์จงอย่าลืมที่จะขอบคุณอัลลอฮ์สำหรับทุกสิ่งที่พระองค์ทรงประทานให้แก่เรา และจงใช้ชีวิตของเราให้เป็นประโยชน์ต่อผู้อื่น และต่อสังคมการเป็นผู้ให้ย่อมดีกว่าการเป็นผู้รับและการช่วยเหลือผู้อื่น จะทำให้ชีวิตของเรามีความหมายมากยิ่งขึ้นจงหมั่นขอพรและทำอามัลที่ดีเพื่อให้เราได้รับความสำเร็จและความสุขทั้งในโลกนี้และโลกหน้าการยึดมั่น ในหลักการของศาสนาอิสลาม และการปฏิบัติตามคำสอนของอัลลอฮ์จะนำทางเราไปสู่ความสำเร็จและความสุขที่แท้จริง ขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จในชีวิต และได้รับความเมตตาและความช่วยเหลือจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาหากท่านชื่นชอบเนื้อหาในวันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ และขอความกรุณาทุกท่าน ช่วยกันขอดุอาให้ผม และครอบครัวของผมด้วยนะครับยาซากัลลอฮุคอยรอนกสีรอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มาตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮู